สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Live Part 2นะครับวันนี้เราก็จะเดินทางไปตามหาแกะกัน ซึ่งมันยากมากต้องใช้ ดอกไม้นำโชค เป็นต้นไม้ทดแทนบุญคุณปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ฮึ คือ ไม่คาดคิดว่าจะอยู่ใกล้ขนาดนี้ เดี๋ยว เอากระดูก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าว ปึ๊บโอเคได้ขนแกะหนึ่ง ขนแกะสอง อ้าว ขนแกะสาม ครบ หลับเล่น ตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะ เราจะ ต้องถึงได้จนกว่า จะได้ เฮ้ย ไอ้นั่นอะ โอ้ยว่ากินไก่ดิบว่ะ ไม่เอาไม่เอา ครับครับไม่มีปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค คราวนี้ขุดได้เร็วแล้ว ขุดได้เร็วแล้วเย่เย่ เย้ ทันที ดิน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 รู้สึกว่าถ้าขุดในน้ำมันจะทำให้ช้าขึ้นว่ะ ได้11แล้วได้แล้วรีบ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 ไปเลย สุดๆไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายตาย เขาบอกว่าความหิวสามารถทำให้ฆ่าคนได้นะเนี่ย แม่งต้องทำให้ท้องอิ่มก่อน ไม่ได้ฆ่าใครหรอกแม่งฆ่าตัวเอง ปึ๊บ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  ปึ๊บ เจ้าแม่มาโยเจ้หน้าจีน ปึ๊บ ฉันก็ วางหนึ่ง วางเร็ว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  เร็วหิวมากหิวหิวหิว เสร็จหนึ่งตัว ที่เหลือเอากลับมาก่อน กินแดก อิ่ม เย้ ช่วยชาติ11ต้องไว้สัก11นะครับแบ่งปันกันให้ครึ่ง ครึ่งไว้ ครึ่งไว้เผาถ่านครึ่งหนึ่งไว้ ครับไม้แปรรูป เพื่อขยายบ้าน ไปขุดทรายก่อน ได้ใช้นี้ ไว้ก่อน เดี๋ยวจะกลับมาเผาเป็นกระจก ซึ่งกระจกไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ ขุดเรื่อยๆขุดเรื่อยๆขุด ขุด โอเค10พอ10พอจากนั้นก็มาต่อ อยู่แค่นี้เองเหรอวะ1 2 3 2 3โอเค รอ รอรอรอ รอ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  รอรอ เราก็จะมาขยายบ้านพังกัน ตรงนี้ แล้วก็ปิดตรงนี้ ขยายตรงนี้ ไม่ทำไรอ่ะ ห้องนอน ตรงนี้เป็นห้องนอนแล้วกัน ไปก่อนโอเค ครับเตียงไป ตึ๊ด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  จากนั้นก็ วางขนแกะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ งั้นก็เพื่อบ้านของเราเล่นนาน ไม่ให้พวกสเกลตันมันยิงเข้ามาได้ เออ พวกสเกลตันยิงเข้ามา อุดแม่งตรงนี้ ขุด ไม่มีอะไร โอ้ย มาเริ่มยิ่งใหญ่แล้ว ถ้าปิดมันจะมืด มันจะมืดใช่ป่ะ มีนี้เหลือไม่มีฐาน 1 2 3 1 2 3 เหลือ 1โอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ เยี่ยมเยี่ยม รอนิ่ง รอรอรอ เกิดมากับที่ดีกางเกงไม่มี ซึ่งมันก็จะทำให้เราบ้านของเราเนี่ยนะ สว่างมากยิ่งขึ้น บุบสลายไม่กลับมา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บสองสองแล้วกัน สองอ่ะเสร็จ เรียบร้อย ตรงนี้หนึ่งอัน เรียบร้อย ตรงนี้หนึ่งอันเรียบร้อยเยี่ยม ที่เหลือเก็บใส่กล่อง เก็บใส่กล่องเก็บใส่กล่องเก็บใส่กล่อง ดอกไม้นำโชคอุปกรณ์ที่ดีสุด เก็บใส่กล่อง เนื้อยังหิวอยู่ ไม่มีทาน ทาน อะไรแล้วโอเค เผา ตรงนี้ไม่ต้องดีกว่า ตรงนี้เป็นที่สำหรับนอนต้องมืด โอเค ใช้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเยี่ยม เราต้องการขวาน มันเป็นจำเป็นโอ้มืดละมืดละเริ่มมืดละ ตัดต้นไม้ก่อน ทับทิมควายทอง ซึ่งมันเยี่ยมมาก ไม่ผิดหวังจริงๆที่ ลบล้าง วิดีโอเก่ามาเอาใหม่เนี่ย มันทำให้แบบว่า channel ดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะ ซึ่งมันดีมากเลยเราต้อง ตัดจนกว่าจะมืดกันอืด อืด อืด อืดอืดโอเค ปลูกต้นไม้ทดแทนบุญคุณโลก ฝากฝาก ฝากฝากโอเคเข้าบ้านเถอะ ไม่เดี๋ยว skeleton มาถูกยิง ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยว ไว้เจอกัน part ต่อไปแล้วกัน